ครับผม สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกับผมเป็นต่อการเทรดเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูเทคนิคนะครับ การหาหุ้นพักตัวนะครับ <coughs> โปรแกรมที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรม eFinTrade นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ นี่นะครับ eFinTrade Pick Up ตัวนี้นะครับ eFin Stock Pick Up นะครับ แต่ละโบรกก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางโบรกเกอร์ก็จะไม่มีตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ต้องติดต่อกับทางโบรกเกอร์อีกทีนึงนะครับ ว่าเขามีตัวโปรแกรม eFin Pick Up ตัวนี้นะครับ support เพื่อนๆหรือเปล่านะครับ นี้ผมใช้ของ IHB นะครับ เดี๋ยวเราพอเข้ามานะครับที่หน้าต่างนะครับ เราก็ต้องเข้ามาที่นี่นะครับสแกนนะครับ กดเข้ามาที่สแกนนะครับ พอสแกนเนี่ย ตรงนี้นะครับ Advanced Scan Technical นะครับ เราก็จะมาเข้าที่ Condition นะครับ แล้วก็ตรงชุดเนี้ยนะครับ เราก็มาเลือกนะครับว่าเราจะใช้ Technical ใช้ Fundamental ใช้ Valuation นะครับ ใช้ Price Pattern อะไรเงี้ยต่างๆ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเคยใช้แบบไหนหรือว่าได้สูตรมาแบบไหนนะครับ ตัวนี้ที่เราใช้นะครับ หาสูตรพักตัวมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หาสูตรพักตัวเนี่ย แต่ว่าต้องเป็นพักตัวในขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นขาขึ้นนะครับ RSI นะครับ ต้องมากกว่า 50 นะครับ หรือ 45 นี่เราตั้งไว้สัก 45 ก็ได้ครับ ปึ๊บกดเซฟแล้วก็เราคาดหวังที่ให้มันลงมาต่ำกว่าเส้น EMA 10 สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะอาจจะได้ของถูกนะครับ เราก็เท่านั้นก็คือ EMA 10 นะครับ ต้องมากกว่าโค้ดนะครับ ขาโค้ดนะครับ แล้วก็ยังถ้ามองเป็นขาขึ้นในระยะยาวเนี่ย ราคานะครับมันต้องอยู่เหนือเส้น EMA 200 นะครับ ซึ่งเป็นชุดเบรกขาขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ปิดเหนือนะครับ EMA 50 นะครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดเทรน50 เนี่ย คือระยะกลางมาเนี่ย โมเมนตัมมันจะเสียนะครับ มันจะพักตัวนาน คือแค่ 50 เนี่ย มันก็เริ่มพักตัวค่อนข้างนานแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องได้ถือนิดนึง แล้วก็ 50 นะครับ เส้น EMA 50 ต้องมากกว่า 200 นะครับ โมเมนตัมของมันก็จะอยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับ เรามาหาสแกนตรงเนี้ยนะครับ แล้ว ในเซต100กันนะครับ พอเราสแกนออกมานะครับ เราก็จะได้นี่ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะครับ 12 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มตัวแรกเลยนะครับ เป็น aeon นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตัว aeon เนี่ย นะครับ ฟอร์มตัวนะครับ ขาขึ้นตลอดนะครับ ยกขึ้น ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นนะครับ ยก high ยก low ขึ้นตลอดนะครับสำหรับ aeon ตอนนี้นะครับ aeon กำลังย่อพักตัวลงมานะครับ การพักตัวครั้งนี้ต้องเหมือนกันกับแท่งนี้นะครับ ก็คือไม่หลุดต่ำกว่า 219 นี้นะครับ 219.5 ไม่ควรต่ำกว่านะครับ หลุดลงมาได้นะครับ หลุดลงมาได้แต่ต้องเด้งกลับให้ไวนะครับ เนี่ยจุดแนวรับสำคัญอีกจุดหนึ่งคือจุดโลตรงนี้ครับ 195 นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเบสก็คือก็เบสเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้ามันไม่หลุดนะครับ แล้วก็เด้งกลับมาเบรก237 อย่างเงี้ย ก็จะ คุ้มนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในเบสฐานระยะต่ำนะครับตรงนี้ หรือว่าคนไหนชอบรอเล่นเบรกก็เอาเก็บเข้า watchlist นะครับ ตัวที่ 2 ครับ BDMS นะครับ หุ้นพวกนี้เป็นการพักตัวนะครับ แล้วก็จะใช้ระยะเวลานานนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นตัวใหญ่นะครับในเซ็ตร้อย BDMS ก็พักตัวนะครับ อยู่ในโซนประมาณสัก 21 นะครับ 21.6 ประมาณนี้ยังพักตัวอยู่ ถ้าจะเบรกขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณสัก 22 นะครับ 22 นะครับ ก็จะเป็นชุดเบรกขึ้นชุดใหม่นะครับ ก็ยังเป็นฟอร์มตัวขาขึ้นนะครับ แต่ว่าขึ้นอย่างช้าๆอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ยัง sideway อยู่ นี้ถ้าเราเข้าไปก่อนไม้แรกนะครับ แล้วเราเบรกเราค่อยเข้าอีกไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับ CHG ก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลเหมือนกันกับ BDMS นะครับ เนี่ยครับหุ้นที่ได้เราจะได้เป็นลักษณะกราฟแบบนี้ครับ ก็ยังอยู่ในเส้นเทรนอย่างเงี้ยนะครับ เหนือกว่า EMA 200 นะครับ ที่เรา setting ไว้ สวยนะครับ มันจะเป็นการพักตัวที่สวยนะครับสำหรับ หุ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ global นะครับ global อาจจะแย่หน่อยนะครับ ดูแล้วทำไมเป็นแท่งใหญ่จังเลยนะครับ ราคาปิดอยู่ที่ ต่ำกว่าราคาเปิดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้เป็นแท่งแดงนะครับ แต่กราฟในผม setting นะครับถ้า EMA มันตัดขึ้นนะครับ มันเป็นสีเขียว ถ้าตัดลงนะครับ เป็นสีแดง ผมเซตไปแบบนี้นะครับ มันก็เลยเป็นสีเขียวอยู่นะครับ อันนี้จ่อ EMA ตัดลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัดออกไปนะครับสำหรับ global นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เคลียร์ไปก่อนนะครับสำหรับฮาน่าก็ กราฟไม่ดีนะครับ น่าจะอาจจะลงมาอยู่แถวๆนี้นะครับ ประมาณสัก 52 53 นะครับ ตัดออกไปนะครับ เจมาร์สีแดงนะครับ ตัดออกไปนะครับ สีแดง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับ สีแดงจะหลุดหรือเปล่าเอ่ย สีแดงไม่หลุดนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครยังกล้าเบสก็ลองดูนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมไม่เอานะ เพราะสูง เกินไปนะครับ เจมาร์ JMT นะครับ คือมาไกลพอสมควรแล้วนะครับ ก็พักบ้างอะไรบ้างนะครับ หรือยังจะไปได้ต่ออีกก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าหุ้นมีหลายตัวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวนี้เลยก็ได้นะครับ เราค่อยไปหาสแกนใหม่ KTC นะครับ อันนี้อาการเหมือนกันกับ aeon นะครับ แต่ KTC เนี่ย ลักษณะของกราฟเนี่ย ตื้อๆๆๆอยู่แถวๆโซน จอจะ new high นะครับ แต่ว่านะครับระดับของ MACD เนี่ยมันต่ำนะครับ ต่ำลง ก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ยังมีความเสี่ยงอยู่ก็อาจจะต้องหนีก่อนก็ได้ครับ ยังไม่ต้อง เข้าไปนะครับ แค่เฝ้าก็พอนะครับ PTG PTG ก็กำลังฟอร์มตัวนะครับ เป็น sideway นะครับ ชุดนี้เป็น sideway นะครับ ถ้าเป็น sideway ทำยังไง ก็ยังไม่ต้องเข้าครับ ถ้าเป็น sideway นะครับ รอดูก่อนนะครับ ดูเส้น trend line ตรงนี้นะครับ มันก็ยัง sideway ในกรอบนะครับ ไม่ไปไหน นะครับ sideway ในกรอบอยู่นะครับRBF RBF ฟอร์มตัวก็ กราฟก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ MACD เนี่ยอยู่สูงมากนะครับ มันอาจจะย่อตัวอยู่ สวัสด สวัสดสวัสดลักษณะกราฟก็เป็นคล้ายๆกันหมดเลยนะครับสำหรับกลุ่ม Finance ก็เป็นการ sideway นะครับ MACD ลงมาใกล้เส้น zero line แล้วนะ <laughs> ลิ้นรัว กลัวมันจะกระชากแบบนี้นะครับ สักครั้งนะต้อง เฝ้าๆก่อนก็ได้นะ ตัวสุดท้ายนะครับของเซ็ตร้อยนะครับ สเต็ก ลักษณะกราฟก็น่าจะชัดเจนนะครับทำตัวต่ำลงมาเนี่ยแสดงว่าจะมาจุดแนวรับตรงนี้แหละ ประมาณสัก 14 บาท แต่ถ้าไม่มาก็ห้ามหลุด 14.5 นะครับสำหรับสเต็ก สรุปแล้วเนี่ยตัวสวยของคุ้มหุ้นกลุ่มพักตัวเนี่ยก็จะมีแค่ aeonts BDMS chg นะครับ แล้วก็ KTC PTG ที่ต้องเฝ้าไว้นะครับ สวัสด์นะครับที่ต้องเฝ้าประมาณนี้ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ